皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนเนาะประโยคคำถามนั่นเอง จากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนประโยคบอกเล่านะคะ อย่างเช่น 私は先生です ฉันเป็นครูอะไรเงี้ย ก็คือเป็นประโยคบอกเล่า แต่ทีนี้ถ้าเรานะคะเป็นประโยคปฏิเสธเนาะ เราก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ เปลี่ยนจาก です เป็น じゃありません หรือ ではありません อย่างเช่นนะคะ 私は先生じゃありません ประมาณนี้เนาะ ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ครูนั่นเอง วันนี้นะคะก็มาเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามเนี่ยก็แค่เติมคำช่วย คะเข้าไปตรงนี้ไง เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับรูปประโยคเนาะ ก็คือเหมือนแบบบอกเล่าเลย อย่างเช่น 私は先生です แล้วก็ถ้าเราจะบอกว่า เอ้ย ฉันใช่คุณครูใช่ไหม อันนี้ก็จะดูแปลก เอาเป็นว่าคุณใช่คุณครูใช่ไหม ก็แค่นะคะ พูดเหมือนบอกเล่าแต่เติมคำว่า か เข้าไปนะคะ เพื่อเป็นประโยคคำถามนั่นเอง อย่างเช่น คุณ เดี๋ยวเขียนตรงนี้เนาะ ตรงนี้แล้วกัน คุณเป็นครูใช่ไหม อันนี้เป็นประโยคคำถามเนาะ คุณภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ あなた ขอเป็นฮิราก่อนเนาะ อานาตะ แล้วก็ วะ คำช่วยนี้เนาะ วะ เป็น ข้ามไปก่อน ครู ครูนะคะ ก็คือ เซนเซเนาะ เป็นฮิราก่อนละกันเนาะ เซนเซ แล้วก็จบท้ายด้วย です แบบนี้เนาะ です ทีนี้ถ้าเป็นประโยคคำถามเราก็แค่เติมคำว่า か เข้าไปแบบนี้เนาะ あなたは先生ですか ประมาณนี้ก็คือคุณเนี่ยเป็น คำว่า です นะคะ ในช่วงแรกเราอาจจะแปลว่าเป็น หรือว่าอยู่ หรือว่าคือก็ได้ เป็นอยู่คือ คุณเนี่ยเป็นครู แล้วก็ใช่ไหม แบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ พูดเหมือนบอกเล่าเลยนะคะ แต่เติม か เข้าไปให้เป็นประโยคคำถามนั่นเอง โอเคเนาะ มาดูตรงนี้ คะนะคะ ก็จะเป็นคำช่วยที่วางไว้ท้ายประโยคเพื่อทำให้ประโยคนั้นเนี่ยเป็นประโยคคำถามนะคะ ไวยากรณ์ คำนามหนึ่ง วะ คำนามสอง です แล้วก็ か การตอบของประโยคคำถาม กรณีตอบรับนะคะ ก็จะใช้คำว่า はい เนาะ อย่างเช่น ก็จะมีนะคะ นากาโนะกับยามาโมโตะคุยกัน นากาโนะบอกว่า พี่ริวは日本人ですか ก็พี่ริวเนี่ยเป็น 日本人 ก็แปลว่าคนญี่ปุ่นเนาะ เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม ทีนี้นะคะยามาโมโตะเลยตอบว่าเวลาการตอบรับเนาะก็คือはい กรณีใช่เนาะก็はいพี่ดิวว่า日本人ですเนาะหรือว่าเราจะบอกว่าはい日本人ですหรือตอบสั้นๆว่าはいそうですแบบนี้ก็ได้กรณีตอบรับเนาะ ต่อไปนะคะ กรณีปฏิเสธก็จะใช้คำว่าいいえที่แปลว่าไม่ใช่เนาะいいえเหมือนเดิมเนาะยามา นากายามะกับนะคะนากาฮาชิซังคุยกันเนาะนากาฮาชิซังว่า医者ですかก็คือคุณนากาฮาชิเนี่ยเป็น医者เป็นหมอใช่ไหม ทีนี้ทากาฮาชิซังเลยตอบไปว่านะคะいいえไม่ใช่僕は僕แปลว่าผม僕はนะคะเป็นการเน้นเนาะว่าผมเนี่ย医者じゃありませんก็คือผมเนี่ยじゃありませんแปลว่าไม่ใช่เนาะไม่ใช่หมอ แล้วก็เราอาจจะตอบอาชีพของเราก็ได้นะคะว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นประธานนะเราเล่นนะคะ จริงๆแล้วนะคะก็เป็นพนักงานบริษัทนั่นเอง銀行員โทษทีค่ะ銀行ก็คือธนาคารเนาะ員ก็คือพนักงาน พนักงานธนาคาร แต่ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ต้องเป็น会社員นะคะ อันนี้ผิดเนาะพนักงานบริษัทอันนี้นะคะ ผิดเนาะเดี๋ยวเซเซไปแก้นะคะ เป็นพนักงานแบงโทษทีค่ะ เป็นพนักงานธนาคารนั่นเอง銀行員หรือจะตอบสั้นๆว่านะคะいいえ違いますก็ได้เนาะทีนี้นะคะก็พูดรวมๆเลยแล้วกันเนาะเวลาเรานะคะจะถามใครเนาะอย่างเช่นคุณเป็นคนไทยใช่ไหมใช่ไหมคะคุณเป็นคนไทยあなたはタイ人ですแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามใส่กะเข้าไปあなたはタイ人ですかใช่ถ้าใช่ก็ตอบว่าはいタイ人ですหรือはいそうですอันนี้ก็คือการตอบสั้นๆ ต่อไปถ้าเราไม่ใช่ก็いいえタイ人じゃありませんเราอาจจะตอบว่าเป็นนักเรียนก็ได้学生ですประมาณนี้ หรือสั้นๆว่าいいえ違いますก็ได้นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็เรียนประโยคคำถามเนาะในครั้งหน้าเนาะจะสอนไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ไวยากรณ์หรืออะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้หน่อยเนาะและนะคะถ้าใครสนใจนะคะ พวกคำศัพท์หรือนะคะจะเป็นตัวอักษรฮิรางานะคาตาคานะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือต่างๆนะคะ สามารถ ติดต่อมาได้ก็คือเซนเซนะคะพี่สุพูดพี่สุแล้วกันเนาะพี่สุก็มีขายทั้งนะคะหนังสือแล้วก็คอร์สเรียนต่างๆนั่นเองนะคะ วิธีง่ายๆเนาะเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีลิงก์ด้านบนอยู่เพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้าไปได้นะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันในแอปพลิเคชันหนึ่งอีกอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ในนี้เนาะหรือว่าจะสแกนนะคะ ตรงที่เซเซ ตรงที่เซเซปักหมุดไว้ให้ก็ได้เนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ